สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Warm Up อี พี สอง นะครับ ก็ อี พี แรกก็เป็น แปดสิบแปด ดี แล้วก็ แปดสิบแปด เอส Pro Gen สาม นะครับ ซึ่ง Warm Up เนี่ยก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนช่วงดาวไม้นะครับจากสเปค แล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆ ถ้ามันมีไม้ก่อนหน้านั้นที่เป็นรุ่นก่อนมันอ่ะก็จะเอามาเทียบกันด้วยว่ามันจะแตกต่างและไปทางไหนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูว่าโอกาสที่ไม้มันจะออกมาเป็นในแนวไหนบ้างในแต่ละเรื่องนะจะดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะแย่ลง หรือโดยรวมแล้วจะเป็นยังไงกันแน่ หรือ character ไม้อาจจะเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างนั้น จากตัวเก่าหรือว่าตัวอื่นที่ใกล้เคียงมันจากในส่วนของสเปค แล้วก็เทคโนโลยีหรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่เราพอเห็นนะครับ ซึ่งไม้ที่เอามา warm up ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ตีทั้งนั้นเลยนะ ไม้ไหนที่ตีแล้วก็จะไม่เอามา warm up นะครับ เพราะว่าอันนั้นมันคือรู้แล้วไง อันเนี้ยเราก็รู้ไว้พร้อมกัน ผมก็ยังไม่รู้ คนที่ยังไม่ได้ตีหรือว่าคนที่เป็น user ทั่วไปก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็เหมือนได้ลองอ่านสเปคไปในตัวเลยนะ เออ แล้วก็เดากันว่าไม้มันอ่ะจะต้องดูในเรื่องของอะไรบ้าง แล้วก็เผื่อตัดสินใจว่าอะไรจะซื้อหรือไม่ซื้อ หรือว่าแบบนี้มันเป็นแนวของเราไหม หรือว่าเราอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ บางทีเนี่ยก็ดูคร่าวๆได้ตั้งแต่ตอนสเปคนี่แหละว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะ ส่วนไม้ที่เอามา warm up ในวันนี้นะครับก็เป็นไม้ที่กำลังจะออกใหม่เลยนะ น่าจะอาทิตย์หน้าหรือว่าน่าจะอีกไม่นานแล้วแหละ เราก็เลยเอามา warm up กันก่อนว่าเราควรจะดูอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะตัดสินใจยังไงกับมัน จากการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย มันจะไปในทิศทางบวกหรือทิศทางลบ หรือว่าเอามาดูก่อนแล้วก็ซื้อมาว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ ต้องสังเกตในเรื่องของอะไรบ้าง อะไรที่มันทำดีขึ้น อะไรที่มันอาจจะแย่ลง ก็ต้องลองดูจากสเปคเทคโนโลยีก่อนนะ ไม้นั้นก็คือตัว ที เค เอฟ Ultra นะครับ ซึ่งจะน่าจะออกในอาทิตย์หน้าแหละ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ หรือไม่ก็อาทิตย์นี้เลย ก็เห็นหลายๆร้านเปิดราคามาแล้วนะครับ ว่าเป็นราคา ห้าเก้าเก้าศูนย์ นะ ซึ่งก็ไม่ถึง หกพัน จริงๆด้วยนะ อีก สิบ บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับที่คาดไว้ คือไม่เกิน หกพัน ห้าพัน ปลายๆ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะ ไปเริ่ม warm up กันเลยว่าตกลงเนี่ยมันอาจจะไปทางไหนกันแน่นะครับ ซึ่งตัว ที เค เอฟ Ultra เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมได้ลองจับมาบ้างแล้วหน่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตีไม่ได้อะไรอย่างจริงจังนะ ไม่ได้แบบตีขนาดจริงจังที่เหมือนกับไม้ที่รีวิวทั่วไปนะครับ ลองจับมาบ้างแล้วก็ลองเคาะๆลูกอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง อืม ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ แต่นี้เนี่ยมันมีในส่วนของสเปคอะไรต่างๆออกมาเป็นเวอร์ชันเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเทียบกับตัว ที เค เอฟ Enhance ตัวเก่าเลยนะ ที่เซติวันใช้นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยตอนนี้ก็มีมาเลใช้นะ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยก็คือโมฮัมหมัดอาซานใช้นะครับ ซึ่งผมจับไม้เนี่ยมันก็ถามว่ามัน speed ไหมผมว่ามันไม่ค่อย speed เท่าไหร่นะ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ที่มันมาเนี่ยมันออกจะเป็น speed หน่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนะผมบอกกันเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นไม้บุกที่ character ไม้บุกชัดเจนอ่ะ เออ มันไม่ได้แบบเหมือนตัวเก่าอย่างตัว ที เค ปกติตัวดำอย่างเงี้ยมันยังอาจพอเป็นไม้ speed ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ มันก็ยังมีความคล่องตัวอยู่ แต่ไม้นี้ผมก็คิดว่ามัน อาจจะไม่ได้คล่องตัวจัดเท่ากับตัวเก่านะเท่าที่จับตอนนั้นดูนะครับไม่รู้ว่าไม้เวอร์ชั่นที่ร้านส่งมาขายจริงเนี่ยจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะที่แน่ๆผมรู้สึกว่าตัวสวิงค่อนข้าง flow แต่พอตอนเหวี่ยงหรือตอนอะไรนะเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักก้านหรือว่าหน่วงก้านหน่อยๆนะครับแล้วก็การงออาจจะมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของความที่มันงอง่ายเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคกันเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะแต่เท่าที่จับดูผมคิดว่าอาจจะนะครับตัวน้ำหนักเนี่ยกับตัวด้ามไม่ต่างกันก็คือมีให้เลือก สาม ยู สี่ ยู เหมือนกันเลยตัวด้ามก็เป็น จี ห้า นะครับซึ่งไม้นี้ก็เป็นตัวด้าม free core ปกติแต่เท่าที่จับจับมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว free core ของ ที เค เอฟ Ultra นะครับมันมีความแข็งขึ้นแล้วก็การเชื่อมต่อกันเนี่ยระหว่างตัวด้ามแล้วก็ตัวก้านเนี่ยแข็งแรงขึ้นซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่กล้า confirm นะว่ามันจะทนขึ้นหรือว่ามันอาจจะไม่หลุดจากด้ามนะครับเพราะว่าตัว ที เค เอฟ ปกติเนี่ยเราก็เห็นเคสที่มันหลุดออกจากด้ามประมาณหนึ่งนะเท่าที่ผมเห็นแล้วก็เท่าที่มีคนส่งให้ดูใน inbox ด้วยนะครับก็ประมาณหนึ่งเกินสี่คนอ่ะเออซึ่งการที่ผมพูดในเรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาหลักของไม้นี้เลยก็ได้ที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องแรกนะครับก็คือถ้าสังเกตจากเคสเก่าๆอย่างตัว Di-X Metallic ที่เป็นตัวก้าน Metallic นะครับและตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ก้านที่มันบางขนาดนี้ด้วยการที่ก้านมันบางเนี่ยการงออะไรต่างๆมันจะเยอะขึ้นตัวที่รับภาระจากการงอของก้านคือมือก่อนที่จะมาถึงมือก็คือตัวด้ามนะครับสิ่งที่มันยึดกับด้ามตรงข้างใน free core เนี่ยมันต้องแข็งแรงขึ้นมากๆนะซึ่งขนาดตัว Di-X Metallic เนี่ยในตอนแรกเนี่ยยังมีปัญหาเลยนะครับทั้งในเรื่องของความแข็งของก้านด้วยและในเรื่องของการงอของก้านอะไรต่างๆด้วยยิ่งตัวก้านมีความแข็งมากมีการสปริงตัวมากและมีการงอที่มากภาระก็จะตกไปอยู่ที่ตัวที่ยึดระหว่างก้านกับด้ามค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไม้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่จับดูมาก็โอเคประมาณหนึ่งแต่ถ้าใช้ไปสักพักผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้แน่ใจในเรื่องของ คิว ซี ด้วยว่าจะเนี้ยบหรือเปล่านะแต่พักหลังๆมาเนี่ยในส่วนของตัวด้ามที่เคยมีปัญหานะครับในตัวของ ที เค ตัวสีดำที่มาล็อตล่าสุดเนี่ยเท่าที่จับจับดูเนี่ยไม่มีเสียงแล้วก็รู้สึกว่ามันยึดมาแน่นขึ้นแล้วก็ตัว Di-X Metallic เท่าที่ผมเจอว่ามันเอาไปซ่อมด้ามมาหรือว่ามาเป็นล็อตใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็แข็งแรงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเท่าที่ผมตีด้วยแล้วก็เท่าที่จับจับดูหลายๆไม้ด้วยอยู่บนราวด้วยนะครับก็อาจจะโอเคขึ้นนะ <laughs> อาจจะโอเคขึ้นเลยมั้งผมก็ไม่ confirm อะไรนะครับไม่สามารถ confirm ได้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องดูนิดนึงอ่าหรือไม่ก็อย่างน้อยตอนเลือกอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับว่าพยายามเช็คด้ามด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าไม่ได้เลือกไปซื้อที่ร้านหรือว่าอะไรอาจจะให้แบบเช็คด้ามให้หน่อยได้ไหมว่ามีเสียงไหมหรือว่ามันเขย่าแล้วมันแบบก็แก๊กไหมอะไรเงี้ยก็พยายามเช็คดีๆนะครับแล้วก็ตัวด้ามตัวเนี้ยมันมากับตัวล็อกใหม่นะตัวล็อกด้านท้ายอะที่ตัวเก่ามันจะเป็นตัวใสใช่ไหมตัวเนี้ยก็จะมาเป็นสีใสเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีน้ำเงินนะออกใสๆอะไรเงี้ยเห็นเขาเคลมว่าตรงเนี้ยจะล็อกดีขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีปัญหาเยอะมากในตัวพวกเรียวกะสองโปรอะที่เป็นแบบตูดท้ายด้ามหลุดอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเป็นปัญหานะครับอันเนี้ยคิดว่าน่าจะแก้ออกมาแล้วนะเท่าที่ผมดูน่าจะมีการล็อกในแกนที่มากขึ้นประมาณนั้นซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของความแข็งหรือว่า การล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งโดย physical ทั่วไปเท่าที่เราเห็นตัวล็อกด้ามเนี่ยใครมีไม้ Victor ที่เป็น Free Core อยู่เนี่ยก็แกะมาดูได้นะครับโดยหลักการทำงานในการล็อกของมันทั่วไปเนี่ยมันเป็นแค่เขี้ยวล็อกไงผมคิดว่าหลักการมันก็เหมือนเดิมอะแค่อาจจะเพิ่มตัวล็อกขึ้นไปมากขึ้นแค่นั้นเองแต่ถามว่ามันล็อกแบบเนี้ยมันสามารถแกะออกได้ไหมมันสามารถแกะออกได้อยู่แล้วนะครับแต่มันไม่สมควรแกะได้ระหว่างตีนะซึ่งเวลาเราออกแรงเยอะๆหรือว่าคนที่แบบเน้นตบหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะด้ามมันอาจจะหลุดได้นะครับไอ้ตรงที่เป็นตูดท้ายด้ามนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปอัปเดตในเรื่องของอะไรมานะแต่เขาว่าอัปเดตตรงนี้มาด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตาไก่อะไรต่างๆที่มันทนขึ้นด้วยนะถ้าเราสังเกตเนี่ย Victor ล็อตหลังๆมาเนี่ยตาไก่จะเริ่มหนาขึ้นนะครับก็มีความทนแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นในส่วนของตาไก่เนี่ยดีเห็นผลชัดเจนนะครับก็โอเคขึ้นมากๆนะอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกนะครับซึ่งพูดถึง Free Core ไปแล้วยังไม่ทันเท่าเทคโนโลยีเลยนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงเทคโนโลยีอีกทีหนึ่งแล้วกันก็ Free Core นะครับตัวขึ้นเอ็นสูงสุดเนี่ย สาม ยู สามสิบสอง ปอนด์แล้วก็ สี่ ยู สามสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากันเหมือนเดิมนะครับแต่ทีเนี้ยปัญหาคือไม่ใช่ปัญหาที่ข้อหลักๆมันอยู่ตรงนี้ตัววัสดุของเฟรมเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับจากตัว High Resistance Graphite เป็น base พื้นฐานปกติทั้งตัวเฟรมแล้วก็ตัวก้านก็คือทั้งไม้เลยนั่นแหละแต่ตัวเฟรมเนี่ยตัวเก่าของ ที เค เอฟ Enhance เนี่ยมันมีตัว Pyrofill อยู่ด้วยนะครับส่วนตัว ที เค เอฟ Ultra เนี่ยไม่มี Pyrofill อยู่ในนั้นซึ่งถามว่าตัว Pyrofill เนี่ยช่วยเรื่องของอะไรหนึ่งในเรื่องของการสปริงตัวในเรื่องของความคงตัวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยในเรื่องของการที่แบบงอตัวได้มากขึ้นเมื่อเรารับแรงอะไรอย่างนั้นนะซึ่งในมุมมองผมนะแม้ว่า Pyrofill จะเป็นวัสดุหลักของ Victor นะครับแต่มุมมองผมส่วนตัวผมคิดว่า Pyrofill อ่ะไม่ใช่วัสดุที่เหมาะที่อยู่ในเฟรมอยู่แล้วตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับปัญหาสำหรับตัวเก่าในตัวหน้าไม้เท่าที่ผมคิดนะแล้วก็เท่าที่ผมใช้งานแล้วก็สัมผัสได้ด้วยนะครับซึ่งตัว ที เค เอฟ เนี่ยผมใช้มานานมากแล้วก็ซื้อต่อลูกเพจคนหนึ่งมานั่นแหละแล้วก็ใช้มาน่าจะปีสองปีแล้วซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะ ที เค เอฟ พอมีน้ำหนักหัวนะครับแต่พอตบจริงๆแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย Impact มันไม่เยอะรู้สึกว่าตัวหน้าไม้มันเนี่ยไม่ได้มีการปะทะหรือว่ามีการส่งลูกที่เยอะมันก็เลยทำให้ลูกบุกเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกระแทกกระทันหรือว่ามันบุกอะไรขนาดนั้นนะครับในตัว สี่ ยู นะแต่ถ้าเป็น สาม ยู เนี่ย Impact เยอะการทิ้งน้ำหนักดีแล้วก็มีการสู้ลูกต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ลูกตบเนี่ยดีขึ้นมากนะครับซึ่งไอ้คำว่า enhance ของ ที เค เอฟ เนี่ยคือ enhance ในเรื่องของ swing weight ในเรื่องของการบุกนะซึ่ง สาม ยู ในลูกบุกดีมากแต่ สี่ ยู เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข็นในเรื่องของการบุกเนี่ยไม่ค่อยขึ้นในเรื่องของ Impact ไม่ค่อยมีการทิ้งน้ำหนักหัวไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็จากรูปแบบเฟรมที่มันเป็นแบบนี้ด้วยผมว่ามันเน้นในเรื่องของ swing speed ที่มากขึ้นมากกว่าซึ่งการที่ Impact มันไม่ค่อยมีคืออาจจะเกิดจากหนึ่งตัวมวลของ High Resistance Graphite เนี่ยไม่ได้เยอะแล้วก็การ weight balance อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะก็คือใส่ Pyrofill อ่ะมันแข็งแรงขึ้นมันมีการคืนตัวมีการสปริงตัวอะไรต่างๆที่ดีขึ้นถูกป่ะมันก็สามารถใช้วัสดุหลักที่เป็น High Resistance เนี่ยได้น้อยลงมันก็จะบางขึ้นกลวงขึ้นอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ย Impact หรือว่าน้ำหนักที่มันกดลงไปเนี่ยก็จะหายไปนะครับทีนี้มันมาเป็น High Resistance Graphite เหมือนเดิมนะแล้วก็ไอตัว balance ต่างๆเนี่ยผมลืมใส่ไปนะซึ่ง balance มันใกล้ๆเดิมนะครับแสดงว่า อาจจะมีการถ่วงน้ำหนักที่หัวมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมจับจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีการ weight balance ที่หัว หรือว่าความแน่นของหัวอะไรต่างๆเนี่ยของวัสดุที่หัวเนี่ยผมว่านิดนึงนะเอออย่างน้อยในเรื่องของ weight balance นะผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันมันนิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องการสวิงเนี่ยมันหน้าไม้ต่างๆมันค่อนข้าง flow ไปกับตัวไม้ได้ค่อนข้างดี รู้สึกว่ามันเริ่มมีแรงดึง แล้วก็มีแรงส่งอะไรต่างๆโอเคแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตีลูกสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนตีลูกเนี่ยหรือว่าตอนเดาะลูกหน่อยๆอย่างเงี้ยผมไม่รู้สึกถึงความบางก็ความกระด้างของตัว Ultra เยอะนะแล้วก็ต้องรอดูนะครับอันนี้ต้องรอดูถ้ามันมีการ weight balance มาดีขึ้น หรือเอาแค่เป็น High Resistance Graphite ปกติเนี่ยในไม้แบบราคาถูกๆ หรือไม้กลางๆที่มันมีแค่วัสดุตัวนี้เป็นหลัก แต่มันแน่นขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยผมว่า Impact ของหน้าไม้อาจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบุกอะไรต่างๆ จะดีขึ้น เพราะว่าจริงๆอะตัว frame ที่เป็นตัว frame ที เค เอฟ Enhance อย่างเงี้ยมันไม่ได้เน้นในเรื่องของ Impact อยู่แล้วนะครับมันก็ Impact แหละแต่การที่มันทำให้ตัว frame มันบางขนาดเนี้ย Impact มันไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ แล้วก็มันไม่ได้กำไรในเรื่องของ Impact เยอะครับมันไปได้กำไรในเรื่องของความไวความคล่องตัวเรื่องของ Swing Speed ซะมากกว่านะอ่ะถ้ามันเป็นมาแบบเนี้ยผมคิดว่าเอาแค่ตัวหน้าไม้ให้เท่ากับตัว ที เค เอฟ ตัวแรกที่เป็นตัวสีฟ้าที่น้องต่ายใช้หรือว่าหลีซี่เจียใช้นะครับเอาแค่ Impact ประมาณนั้นหรือว่าทิ้งน้ำหนักประมาณนั้นผมว่าไม้เนี่ยจะโหดขึ้นมากๆทันทีในเรื่องของลูกบุกนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งการตัด Pyrophil ออกจากตัว Enhance เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นข้อดีข้อแรกนะครับบวกหนึ่งนะเออต่อมาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับไม้นี้นะครับคือตัวของก้านนะตัวของก้านเนี่ยก็เป็น High Resistance เหมือนเดิม แล้วก็บวกกับ Pyrophil แต่ของ Ultra เนี่ยก็คือตัวหลักเลยบวก Metallic Carbon Fiber มานะครับซึ่ง Metallic Carbon Fiber เนี่ยเราจะเห็นในตัวก้านเฉพาะตัว ได เอ็กซ์ สิบ ถูกป่ะซึ่งก็เป็นตัวที่มีปัญหาในเรื่องของด้ามหลุด แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงของด้ามของ free core นะครับซึ่งในตัวของ Ryuga Metallic หรือว่า เก้าสิบ เค Metallic ที่เป็นที่ frame เนี่ยไม่ค่อยเจอ และตัว เก้าสิบ เค Metallic ก็ไม่ได้หักอะไรเยอะ เพราะว่าความหนาแน่นหรือว่าความแข็งความยืดหยุ่นต่างๆของ metallic มันไม่ได้ห่างกับตัวคาร์บอนปกติเยอะนะครับผมคิดว่าใช้ชั้น metallic เนี่ยค่อนข้างบางกว่าตัว Ryuga แล้วก็บางทีอาจจะหนาเท่ากันก็ได้ แต่ในส่วนของ Ryuga Metallic เนี่ยอาจจะมีการถ่วงน้ำหนักที่มากกว่า มันก็เลยเกิดความแตกต่างกันระหว่างความแข็งแล้วก็ความยืดหยุ่นบางจุดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราจะเห็นส่วนใหญ่คือแถวๆ T-joint ถูกป่ะที่หักบ่อยๆอะไรเงี้ยตีไปหักเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดจากตรงนี้นะครับซึ่งถามว่าตัว Metallic Carbon เนี่ยมันดียังไงถูกไหมอันดับแรกคือในเรื่องของการสปริงตัวนะครับการสปริงตัวค่อนข้างดีมาก แต่ถามว่าพองอได้ไหมงอได้โอเค แต่ก็งอไม่ได้มาก เราจะเห็นในตัว ได เอ็กซ์ สิบ Metallic แล้วนะว่ามันงอไม่ได้เยอะนะครับถ้าเราออกแรงไม่เยอะจริงๆอ่ะมันงอได้ยากมาก แต่เรื่องของความนิ่งความคงตัวเรื่องการสปริงตัวการ control อะไรต่างๆ คือดีมาก ถ้าคุณงอได้อ่ะมันสปริงกลับมาไวมาก แล้วก็จังหวะในการสปริงแรงต่างผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วจนเกินไปนะก็คือถ้าพูดง่ายๆเอามาเพิ่มสปริงของก้านแค่นั้นเองเรื่องสปริงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยไว้ใจ metallic carbon อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามันอยู่ที่ frame เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ Impact ของลูกที่มันมากขึ้น แม้มันจะใช้ชั้น metallic carbon เนี่ย บางๆก็แล้วแต่นะ Impact ของไม้เนี่ยจะมากขึ้นทันทีนะครับแล้วก็ในเรื่องการสปริงในเรื่องการคืนตัวแรงต่างในเรื่องของ speed ต้นก็จะมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยตัวก้านที่มันเป็น metallic carbon เนี่ยมันจะทำให้ตัว speed ต้นของการส่งลูกจากก้านนะมากขึ้นและถ้ามันไป combo กับตัวที่เป็นหน้าไม้เมื่อกี้ที่ผมบอกแล้ว Impact อะไรต่างๆมันมากขึ้น speed ปลายจะมากขึ้นอีกนะครับมากขึ้นอีกมากๆเลยจากตัว Enhance นะทีเนี้ยพอมันงอยากเนี่ย Victor ก็แก้ปัญหานะครับก็คือทำให้มันงอง่ายขึ้นด้วยการที่ลดขนาดของก้านลงซึ่งการที่ลดขนาดของก้านลงกับการใช้วัสดุใหม่ที่เป็น metallic carbon เนี่ยถามว่าอะไรส่งผลเยอะกันกับการที่ไม่ใช้เนี่ยหรือว่าจะใช้เป็น high resistance ทั้งไม้เลยหรือว่าทั้งก้านเลยหรือว่าบวก Pyrofil เข้าไปนิดหน่อยที่ก้านอะไรเงี้ยตัวไหนจะงอง่ายกว่ากันถูกป่ะและเป็นก้านที่แบบ หกจุดห้า เท่าเดิมอะไรเงี้ยตัว diameter หรือว่าตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของก้านนะครับมีผลกว่าค่อนข้างมากการที่เปลี่ยนเส้นผ่าศูนย์กลางของก้านเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลมันส่งผลให้ต้องใช้วัสดุที่ต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่ามากๆเพื่อที่จะให้ความแข็งของก้านมันเท่าเดิมได้นะครับแต่เนี่ยมันเล่นเปลี่ยนซะเกือบหนึ่งมิลอ่ะก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับจาก หกจุดห้า มันเป็น ห้าจุดแปด ซึ่งไม้จริงเท่าที่ผมจับมาเนี่ยคือมันเล็กจริงๆแต่ในตัวใบสเปคเนี่ยมันเขียนว่า ห้าจุดแปด เป็น inner นะครับซึ่งมันจะเคลือบสีข้างนอกมาอีกสักมิลสองมิลก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยเวลาวัดเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ ห้าจุดเก้า หรือว่า หกจุดศูนย์ อะไรเงี้ยก็อาจจะบวกมาสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง มิลนะครับจากการเคลือบสีนะเพราะชั้นสีเนี่ยก็ประมาณหนึ่งมิลนะถ้าเคลือบแบบหนาๆจริงๆนะรวมกันสองด้านนะนั่นแหละการที่มันเป็นก้าน ห้าจุดแปด เนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกในเรื่องของการงอง่ายค่อนข้างงอง่ายนะครับซึ่งพอจับดูแล้วเนี่ยการที่ไม้มันมี balance หัวไปทางนั้นแล้วก็ตัวก้านเป็น ห้าจุดแปด ลองจับเหวี่ยงๆไม้จริงดูแล้วผมคิดว่างอง่ายนะครับไม้ที่ขึ้นเอ็นแรงต่างแล้วตองตีแรงๆผมคิดว่างอง่ายมากแต่ในเรื่องของการสปริงตัวหรือว่าการคืนตัวกลับมาเนี่ยยังโอเคอยู่ผมคิดว่าจังหวะมัน smooth นะครับแต่มันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้สปริงกลับมาไวอะไรขนาดนั้นนะซึ่งการที่จังหวะสปริงมามันไม่ไวขนาดนั้นนะครับมันจะไปเด่นในเรื่องของ speed ปลายแล้วก็ speed ต้นเนี่ยผมคิดว่าต้องรอดูต้องรอดูจังหวะของมันว่ามันจะเวลาออกแรงเคาะน้อยๆเนี่ยมันจะสปริงกลับมาได้แค่ไหนครับแต่เท่าที่ผมลองแบบแบ็คแฮนด์หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าจังหวะสปริงมันไม่ได้ไวขนาดนั้นด้วยความที่ก้านมันงอค่อนข้างง่ายแล้วก็ตัว metallic มันก็ยังคืนตัวได้ดีแหละถ้าเทียบกับตัวที่เป็นก้าน หกจุดศูนย์ หรือว่า หกจุดสาม หกจุดสี่ ปกติอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้ใช้ metallic นะครับมันอาจจะยังมีพอมีหน่วงมากกว่านี้นะอืมอันนี้ผมว่าโอเคซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะพอเดาได้ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาสองอย่างอันดับแรกคือหน่วงนะครับหน่วงจากน้ำหนักหัวแล้วก็จากก้านที่มันงอง่ายเกินไปอันดับต่อมาเนี่ยถ้าในเรื่องของการสปริงของ metallic มันดีพอมันจะทำให้ในเรื่องของทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็อาจจะต้อง ดูในเรื่องของว่าออกแรงน้อยงอได้แค่ไหน จังหวะการสปริงเนี่ยสปริงกลับมาไวไหม ถ้าเป็นแบบเนี้ยเล่นลูกดาดดีมาก แล้วก็คล่องตัวด้วยไม่หน่วงตีต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็เวลาเราออกแรงเยอะๆงอได้เยอะไหม แล้วก็สปริงตัวกลับมาได้ดีไหม มากพอที่จะกดลูกลงได้ไหมนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะสปริงตัวมาดีเกินไป หรือว่าอาจจะสปริงตัวมาช้าเกินไป อาจทำให้จังหวะตีลูกไม่ดี หรือว่าสปริงตัวมาเร็วๆเนี่ยตีลูกโดนนะแต่ลูกเหินก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้นะครับ แต่ผมคิดว่าจากที่จับจับดูแล้วก็ดู character ไม้โดยรวมเนี่ยอาจจะเกิดข้อหลังมากกว่า คืออาจจะกลับมาช้า แต่ในเรื่องของการที่มันเป็นลูกตบหรือว่าเป็นลูก downswing อ่ะมันมีแรงกดมาช่วยอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าถ้า Impact ของมันดี ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่ที่การ weight balance ของน้ำหนักหัวเลยว่าเป็นยังไงนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้า weight balance ของน้ำหนักหัวมันไม่พอนะซื้อมาแล้วแต่อยากใช้อ่ะผมว่าก็ไปเพิ่ม weight balance น้ำหนักหัวได้อ่ะมันเพิ่มไม่ยากเออแล้วก็มันปรับแต่งได้นะครับด้วยการที่แบบ weight balance แถว สิบสองนาฬิกาหรือว่าแถว สาม กับ เก้านาฬิกาอะไรเงี้ยนะผมว่าก็ค่อนข้างทำได้เพื่อให้ตัวก้านเนี่ยมันกดลงไปอีก แต่ถ้าในเรื่องของลูกเล็กๆเนี่ยมันสปริงไม่ดีการที่คุณทำแบบเนี้ยเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของลูกดาดหรือว่าลูกที่ตีต่อเนื่องทันทีนะครับเพราะว่าในเรื่องของ stiffness เนี่ยต่อมาเนี่ยความแข็งของก้านมันบอกเท่าเดิมเลยนะซึ่งการที่ก้าน ห้าจุดแปด ทำให้แข็งเท่ากับก้าน หกจุดห้า ได้ โดยความแข็งที่เท่ากันเนี่ยเราต้องนึกไว้เลยนะครับว่าตัวก้าน ห้าจุดแปด เนี่ยแข็งมาก โดยธรรมชาติเนี่ยตั้งไว้เฉยๆก้านแข็งมาก จะแข็งกว่าก้าน หกจุดห้า แน่นอนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาวัดในเรื่องของ stiffness ด้วยเครื่องเดิม หรือว่าด้วยวิธีการเดิมก้านของ Ultra จะแข็งกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในตอนตีเนี่ยอาจจะงอง่ายได้เท่าๆกันกับตัวก้าน หกจุดห้า หรือว่าตัว Enhance ตัวเก่านั่นเองนะ แต่ในเรื่องของการสปริงกลับมาเนี่ยมันไม่เท่ากัน อืมอย่างต่ำเนี่ย metallic ผมว่าดีกว่า แต่ถ้ามันสปริงตัวกลับมาไม่ดีนะครับ หรือว่ามันสปริงตัวมาได้ดีแค่เท่ากันเนี่ย ผมคิดว่าก็ตีตัวเดิมสิ ตีตัวเดิมผมว่าสบายกว่าคล่องตัวกว่าถูกปะแต่เท่าที่จับดูแล้วผมคิดว่าในเรื่องการสปริงค่อนข้างจัดกว่าตัวเดิมประมาณหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหลักนะ ก็คือส่วนก้านเนี่ยมันเป็น ห้าจุดแปด ถูกปะก็งอง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะเสริมในเรื่องของสปริงมากขึ้นนะครับ อันนี้จริงๆตัวก้านมันก็เป็นประเด็นสำคัญแหละ แต่ที่ผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่อาจจะตัดสินใจใน สอง ข้อแรกนะ เท่าที่ดูสเปคตรงนี้มาก็คือในเรื่องของก้านว่าจังหวะงอก้าน หรือว่าจังหวะที่เราออกแรงเยอะๆเนี่ยตัวก้านมันหน่วงไหมตีต่อเนื่องได้โอเคไหม ถ้าเราได้ลองเหวี่ยงเองได้นะครับ เราก็จะพอเลือกได้นะว่าไม้เปล่าเนี่ยเราตีรัวๆเนี่ยเหวี่ยงตีรัวๆเนี่ยมันดึงเราไหมหรือว่ามันจังหวะตีมันได้ไหมอะไรอย่างนั้นนะถ้าตรงเนี้ยผมคิดว่าเราโอเค รู้สึกถึงว่ามันงอนิดหน่อย แล้วก็สปริงกลับมาแบบเนี้ยโอเคนะครับใช้งานได้ แต่ถ้าไม่รู้สึกถึงความงอของมันเลยเนี่ยผมว่าแบบเนี้ยอาจจะใช้งานไม่ได้ เราต้องรู้สึกถึงความงอหน่อยๆนะครับแล้วก็มันสปริงกลับมาตามมือเราอันนี้โอเคนะกับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของ balance หัวในเรื่องของ Impact อะไรต่างๆ มันก็จะสอดคล้องกับข้อที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเราอาจจะรู้สึกถึงการงอนิดหน่อยอืมถ้าเราต้องรู้สึกถึงตรงเนี้ยผมว่าในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักอะไรต่างๆ อาจจะโอเค แต่ต้องตีต่อเนื่องได้นะตีต่อเนื่องแล้วแบบไม่รู้สึกเมื่อยไม่รู้สึกมันดึงอะไรเงี้ยแบบเนี้ยโอเค พอใช้งานได้นะครับจากการตัดสินใจจากสเปคข้างบนนะต่อมาเนี่ยเป็นในเรื่องของ swing weight swing weight เนี่ยเท่าที่ ดูภาพรวมนะครับ แล้วก็จากที่มีข้อมูลเนี่ยผมว่ามันน้อยลงกว่าเดิม น้อยลงกว่าไม้เดิม โดยที่balance มันอะเท่าๆเดิมเลย เพราะงั้นเนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะครับไม้นี้หนักก้าน อืมไม้เนี้ยอาจจะเกิดความหนักก้านคล้ายๆกับตัวเคสของ Di X สิบ Metallic เลย เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ไปสอดคล้องข้อเมื่อกี้ ถ้ารู้สึกตีแล้วตีต่อเนื่องได้ ไม่หน่วงหัวมาก รับในเรื่องของ handling หรือว่าการออกลูกได้ว่ามันมีความหนักก้านหรือว่าอะไรเงี้ยรับในส่วนของตรงนี้ได้ ผมว่าก็อาจจะตีได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในมุมมองของผมว่าขึ้นเอ็นแล้วเนี่ยเวลาตีจริงๆ จะตีไหวไหมหรือว่าอะไรเงี้ยผมมองว่าไม้เนี่ยมันตัดสินกันที่ handling เลยนะ เพราะว่าจากที่ลองจับไม้จริงมาแล้วอะผมคิดว่าถ้า handling ไหว ตีรัวๆไหวไม้นี้ตีไหวนะครับเพราะว่าถ้าเรารับ handling ได้แล้วก็ในเรื่องของการออกแรงจังหวะการออกแรงอะไรเงี้ยได้อะผมคิดว่าไม้เนี่ยมันมีส่วนช่วยเหลือในการตีค่อนข้างเยอะ แต่ต้อง handling ไหวออกไม้ไหว ตีต่อเนื่องไหว ผมว่าเงื่อนไขมันแค่เนี้ยถ้าทำได้ตัวไม้ก็ช่วยนะครับสำหรับไม้นี้นะเท่าที่ผมสังเกตมานะแล้วก็ตาไก่เป็น เจ็ดสิบหก รูเหมือนเดิมนะครับเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็เป็นมี Pyrofil มีตัว hardcore ปกติ แล้วก็มีพวก frame ที่เป็น Tri Formation frame แบบเดิมเลยนะครับแล้วก็ตัว frame เนี่ยผมสังเกตไอ้ตรง T joint เนี่ยอาจจะมีแบบมันเหมือนจะเป็นสันๆหน่อยๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันต้องรอดูไม้จริงนะครับแล้วก็มีตัวก้านที่เป็น anti torsion อีกซึ่ง anti torsion เนี่ยก็จะสปริงตัวได้ดีอีกมีความคงตัวมากขึ้นอีกซึ่งเราก็จะไม่ได้นับอะไรมากนะครับเพราะว่าเราเทียบกับตัวเก่าไงเราก็พอรู้แล้วว่ามันมีประมาณเนี้ยตัวใหม่มันมีอีกแบบหนึ่งคือก้านมันเล็กลงแล้วก็มี metallic เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัวด้ามเป็น free core นะซึ่งการที่ด้ามเป็น free core เนี่ยผมก็บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับแต่ผมคิดว่าในเรื่องของ feeling ไม้นี้เออลืมพูดเลย ผมลองดอดอลูกดูแล้วเนี่ยผมคิดว่า feeling ค่อนข้างดี มีความแน่นสำหรับไม้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามันไม่งอจนแบบหยึง หรือว่ามันโย้ยเกินไปเนี่ยมันงอง่ายเกินไปอะไรขนาดนั้นแล้วก็ Impact ดี ผมคิดว่าตีมันมากนะครับเป็น free core ที่อาจจะตีมันมากๆไม้หนึ่งเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัว Di X สิบ Metallic เนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างตีมันนะในเรื่องของ feeling อะแต่เรื่องของความยากในการใช้งานอะไรต่างๆ ก็อาจจะผมคิดว่าไม่เข้ากับผมมากกว่านะจริง ๆ มันก็ใช้ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันแปลกๆแค่นั้นเอง แล้วก็เทคโนโลยีที่ต่างกันก็คือตัว Metallic Carbon Fiber ครับซึ่งสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยไม้เนี่ยมีอะไรใหม่บ้าง อันดับแรกคือตัด Pyrofil ออกไปจาก frame นะแล้วก็ตัวก้านเนี่ยคือตัว metallic เลย แล้วก็เป็นก้าน ห้าจุดแปด นะครับอันนี้คือไฮไลท์ของมันเลยนะก้านที่เล็กที่สุดในโลกนะเท่าที่เขาเคลมมาณตอนนี้นะครับซึ่งถามว่ามันจะเล็กไปทำไมก็คือเล็กให้มันงอง่ายขึ้นนั่นแหละเพราะว่าตัวก้าน metallic ใน Di X สิบเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันงอได้ยากขนาดไหนนะอันนี้ก็เอาตัวน้ำหนักหัวเข้ามาช่วยเพื่อให้มันงอง่ายขึ้นไปอีกนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้มองไม้นี้ไปทางตัว ที เค เอฟ Enhance ตัวเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่ามันเป็น Enhance นั่นแหละแล้วก็บวกกับตัว Di X สิบ Metallic นะครับซึ่งจริงๆมุมมองส่วนใหญ่เนี่ยผมมองไป เทียบกับ in case ของตัว ได เอ็กซ์ สิบ Metallic มากกว่า เพราะว่าในเรื่องเอกลักษณ์ของตัวก้าน Metallic เนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวนะตอนนี้นะก่อนที่ตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ Ultra จะออกมาเป็นก้าน Metallic ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าอย่างที่บอกเลยถ้าคุณเหวี่ยงด้วยแรงคุณแล้วหรือว่าตีด้วยแรงคุณแล้วลองสวิงหรือว่าลอง handling ที่ร้านแล้วไม่รู้สึกถึงความหน่วงแต่ยังรู้สึกถึงการงอนิดหน่อยอยู่แบบนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นอะไรที่มาถูกทางนะครับสำหรับไม้นี้นะนั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่ต้องระวังต่อมาคือเหมือนที่บอกไปตอนแรกคือ free call พยายามเขย่าแล้วก็พยายามเช็คดีๆว่ามันค่อนข้างแน่นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าล็อตใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีไม้ที่ไม่แน่นน้อยลงเท่าที่จับจับดูของที่มานะครับที่เป็นไม้ตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ตัวที่เป็นก้าน metallic อะไรเงี้ยตัวของ ได เอ็กซ์ สิบ เนี่ยเป็นก้าน metallic เท่าที่จับจับมาก็ค่อนข้างแน่นขึ้นนะครับแน่นขึ้นอย่างชัดเจนเลยตอนแรกที่ไปจับตัว ได เอ็กซ์ สิบ Metallic ที่เป็นตัวด้ามที่เอาไปซ่อมมาผมยังตกใจเลยนะคือมันแน่นกว่าทุกด้ามอ่ะแน่นกว่าด้ามทุกรุ่นที่เคยมีมาหรือแม้แต่รุ่นที่ออกมาใหม่ๆก็แล้วแต่อืมอันนั้นนะคือแบบค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นคนส่วนใหญ่ที่ซื้อมาที่เป็นแบบนั้นไปอ่ะคือไม่ได้มีปัญหาตัวด้ามเพิ่มเลยนะก็ถือว่าโอเคนะครับแต่โดยรวม in case เนี่ยก็ต้องระวังนะว่าตัวนั้นนะมันก็เคยมีปัญหาตรงนี้มาก่อนนะด้วยเหตุผลเดียวกันเลยนะครับด้วยความที่ตัวก้านมันแข็งด้วยความที่มันต้องทิ้งน้ำหนักหรือว่ามันต้องงอหรือว่าสปริงตัวอะไรเงี้ยไอตัวที่เชื่อมต่อระหว่างด้ามกับตัวก้านเนี่ยก็ต้องรับภาระเยอะซึ่งตัว ที เค เอฟ Ultra เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องรับภาระเยอะมากกว่าตัว ได เอ็กซ์ สิบ Metallic ค่อนข้างเยอะกว่านั้นอีกนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาในตรงจุดนี้ได้นะเพราะงั้นตอนไปซื้อเช็คดีๆนะแล้วก็ character ไม้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะจะไปในทางบุกมากขึ้นนะครับไปในทางบุกชัดเจนมากขึ้นแม้แต่ตัว swing weight อะไรต่างๆที่มันน้อยลงจากตัวเก่าก็ตามนะถ้าเทียบกับตัวน้ำหนักอะไรต่างๆแต่ตัว balance อะไรมันเท่าเดิมเนี่ย swing weight มันอาจจะน้อยลงประมาณนึงแต่ผมคิดว่าในเรื่องของการงอการสปริงการทิ้งน้ำหนักหรือว่าอาวุธอะไรต่างๆที่มันใส่มาผมคิดว่ามันไปในทางที่ลูกบุกที่เป็น big swing เนี่ยเด่นมากขึ้นถ้า Impact ดีจากหน้าไม้จะเด่นมากๆซึ่งตรงเนี้ยพอพิสูจน์ได้นะครับพอเช็คได้คร่าวๆเลยอืมแต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยมีใครทำกันหรอกที่ร้านอ่ะคือลองแบบหาอะไรที่ไม่ได้แข็งมากอะไรเงี้ยเคาะๆดูที่ frame เอานะครับว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าอ่ะมันแน่นขึ้นไหมหรือว่ามันมีการถ่วงน้ำหนักที่ frame ขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะได้อยู่นะครับแต่สำหรับผมก็ลองตีจริงไปเลยจบๆนะนั่นแหละแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเท่าที่จับไม้จริงมาแล้วก็ลองเดาะลูกมาเนี่ยคิดว่าจะไปในทางบุกที่เด่นขึ้นจากตัวเก่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเหมือนที่ผมเล่าตอนแรกเลยผมไม่ชอบคือ Impact มันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็การบุกอะไรต่างๆผมว่ามันยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรช่วยเยอะตัวน้ำหนักหัวที่มันพอมีเนี่ยมันช่วยกดลูกลงไหมผมคิดว่าก็ไม่ขนาดนั้นมันไปเด่นในเรื่องของความไวเรื่องของ swing speed มากกว่านะตัวเนี้ยผมคิดว่า swing speed อ่ะก็คงมีอยู่แหละแต่จะช่วยเรื่องของการทิ้งน้ำหนักอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแต่ถ้าเพิ่ม Impact ขึ้นมาด้วยก็จะดีมากนะอืมอันนี้ก็เช็คไปหลายเรื่องนะแต่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะส่วนตัวถ้าผมเช็คนะผมจะเช็คว่าผมตีต่อเนื่องสัก สี่ห้า ลูกอ่ะไหวไหมเออแบบตีรัวๆหรือว่าดัดรัวๆสัก สี่ห้า ลูกผมรู้สึกว่ามันหน่วงหรือว่ามันเหนื่อยไหม ซึ่งมันจะคล้ายๆกับข้อแรกที่ผมให้เช็คนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นส่วนตัวที่ผมเช็ค แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมค่อนข้างคาใจว่ามันจะตีได้ต่อเนื่องไหมนะครับ แค่นี้เลยสำหรับผมนะ แล้วก็ความน่าสนใจที่จะซื้อไหมเนี่ยสำหรับผมอะกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอันดับแรกคือสีสวย แล้วก็ส่วนตัวผมยังชอบ handling มันอยู่นะ จากที่ลองจับไม้มาแล้ว แล้วก็เป็นสาวกซีรีส์ของ ที เค เอฟ ด้วยนะครับ ก็คงจะซื้อแหละ อืม ไม่นานก็ไม่นาน เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Warm Up ที เค เอฟ Ultra นะ ก็ใกล้ออกแล้ว ใครซื้อเนี่ยก็เตรียมตังค์ไว้เลย ผมคิดว่าถ้าออกมาดีอาจจะหมดไวอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเรโอกะเมทัลลิกที่คนรีวิวซื้อไม่ทันนะ เออ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะออกมาเป็นทรงไหน เท่าที่ผมเดาๆเนี่ยปัญหาอาจจะเกิดอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก อันดับแรกคือตัว Impact หน้าไม้ไม่ค่อยเยอะ อันเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ปัญหาที่อาจจะเป็นเยอะคือในเรื่องของก้าน บางทีมันอาจจะงอมากเกินไปไหม หรือว่ามันอาจจะหน่วงไหม หรือว่าตีต่อเนื่องไม่ดีไหม อย่างตัวถ้ามันหน่วงหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะเป็น in case คล้ายๆกับตัว ร้อย แซด เลย คือมันจะดึงแรงนะครับ มันจะดึงแขนดึงอะไรต่างๆไปเลย แล้วมันจะทำให้เราบาดเจ็บ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้ามันเกิด in case แบบนั้นขึ้นในตัว ที เค เอฟ Ultra นะ คุณจะเจ็บหนักกว่า ร้อย แซด อีกนะครับ เพราะว่ามันดึงไปเยอะ แล้วก็สปริงกลับมาไว แขนคุณอะจะต้องรับภาระค่อนข้างหนักนะ อืม เนี่ยเรื่องเนี้ยหลักๆเรื่องเดียวที่ผมค่อนข้าง concern อยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาอยู่ ก็ต้องรอดูว่าจะออกไปทางซ้ายหรือขวา ถ้าออกมาค่อนข้างดี handling ดี งอไม่ได้ง่ายจนเกินไป แล้วก็สปริงตัวกลับมาได้ดี ความคงตัวได้ดีในลูกที่เราออกแรงไม่เยอะหรือว่าอะไรเงี้ย แต่งอได้ดีตอนที่เราเป็น big swing เนี่ย ไม้เนี่ยจะดีมากนะครับ แต่ถ้ามาเป็นอีกทางหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ ไม้นี้จะค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันนะ มันก็จะไปส่งผลในเรื่องของการตีต่อเนื่องอะไรด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ warm up อะไรที่ต้องดูอะไรที่ต้องระวังอะไรที่ต้องคิดบ้างนะครับสำหรับไม้นี้นะ เท่าที่ผมนึกออกแล้วก็คิดว่ามันมีอะไรใหม่ๆมา แล้วก็จะไปช่วยในเรื่องของอะไร ก็ประมาณนี้ Warm Up อี พี สอง Victor ที เค Ultra นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ